อย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้หลายครั้ง ปี 2008 คือหนึ่งในสุดยอดปีของวงการเกม มันคือปีที่มีเกมเทพออกมาชนกันเยอะมาก มีทั้ง GTA 4 Devil May Cry 4 Metal Gear Solid 4 Left 4 Dead 4 เอ้ย Fallout 3 แล้วก็ Dead Space และอีกหลายเกมที่ผมขี้เกียจจะพูดชื่อ และอยู่มาวันหนึ่งในช่วงปีนั้น ผมกำลังเดินย่ำคอมแบทในชุดรอดอ ภายในห้างฟอร์จูนพระราม 9 ผมแวะไปที่ประจำที่เกมเมอร์ต้องแวะทุกคน ร้านเซสชั้น 3 ไม่ซื้ออะไรก็ต้องแวะไม่รู้ไปอะไร แล้ววันนั้นผมก็ได้เห็นว่า Alone in the Dark มาแล้ว เกม Survival Horror ภาค reboot ผมเลยหยิบกล่องเกมนี้จ่ายตังค์กลับบ้านทันที คือตอนนั้นผมไม่ได้ตามข่าวว่ามันขายเมื่อไหร่ รู้อีกทีก็คือไปเจอที่ร้านแล้ว แต่พอผมใส่แผ่นลงเกมเปิดเล่น ผมก็ได้รู้ซึ้งว่าปี 2008 ไม่ได้หอมหวานอย่างที่คิด Alone in the Dark เป็นชื่อเกมที่ต้องสาปจริงๆ กลับมากี่ภาคก็เละทุกภาค และเนี่ยจะเป็นภาคที่น่าผิดหวังที่สุด เพราะก่อนมันจะออกมามันดูดีมาก ออกมาจริงไม่นึกว่าจะแย่ขนาดนี้ จากไอเดียบรรเจิดกลายมาเป็นบรรลัยเกมมิ่ง มาลองดูแล้วกันว่ามันแย่ขนาดไหนกับ Alone in the Dark ภาค 2008
Previously on Alone in the Dark.
ย้ำอีกทีแล้วกันสำหรับใครที่ยังไม่รู้ Alone in the Dark คือต้นแบบของ Resident Evil ภาพมุมกล้องแบบ Fixed Camera เอาตัวรอดในสภาพที่จำกัด นี่คือแรงบันดาลใจสำคัญของ Resident Evil ภาคแรก แต่หลังจากนั้นมาเกมนี้ก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึง ตอนที่มันกลับมาในปี 2001 ด้วยภาค New Nightmare ก็ยังไม่ค่อยมีใครสนใจ ทั้งที่ส่วนตัวผมชอบมากเลยนะ อย่างว่าแหละครับ มันมาในจังหวะที่ Resident Evil กับ Silent Hill กำลังพีคสุดๆ Alone in the Dark จะเอาอะไรไปสู้ แต่แล้วพวกเขาก็พยายามเอามันกลับมาอีกครั้ง ด้วยการ reboot ใหม่เอี่ยม กราฟิกแบบเกมยุคใหม่ พร้อมกับจุดขาย นั่นคือความสมจริง ความสมจริงที่เกมนี้พยายามนำเสนอ ถูกนิยามด้วยประโยคสั้นๆ Real World Rules กฎโลกจริง คืออะไรที่เราทำได้ในโลกความเป็นจริง สามารถทำได้ในเกมนี้ เขาปล่อยมาเป็นตัวอย่างสั้นๆ สาธิตระบบของเกมนี้ อย่างเช่นว่าอะไรที่เป็นไม้ก็ไหม้ไฟได้จริงๆ ประตูเหล็กสามารถบุบงอ หรือว่าหลุดออกมาด้วยการระเบิด อะไรที่เป็นกาวเหนียวก็สามารถแปะติดพื้นผิว สิ่งที่เขาสาธิตอย่างเช่น คุณสามารถหยิบไม้มาเกี่ยวสายไฟที่ตกน้ำ คุณสามารถเอาท่อนไม้ไปจ่อไฟกลายเป็นคบไฟเอาไว้ส่องทาง และแน่นอนว่าไฟจากไม้ของเราก็สามารถเอาไปทำให้อย่างอื่นติดไฟได้ด้วย ประตูเหล็กสามารถพังเข้าไปด้วยการใช้ของทุบ หรือใช้ระเบิดจัดการ เทปกาวสารพัดประโยชน์ คุณจะพันกับแท่งเรืองแสงแล้วปาไปแปะพื้นที่หนึ่ง หรือ create กว่านั้นเอาขวดน้ำมันจุดไฟ ติดเทปกาวปาไปแปะบนตัวศัตรู ให้มันวิ่งกลับไประเบิดเพื่อนมันเอง นี่คือไอเดียที่ทำให้เกมนี้น่าสนใจมาก ความเป็นไปได้อยู่ที่ความสร้างสรรค์ของผู้เล่น มันไม่ใช่แบบ Resident Evil กับ Silent Hill ที่เราต้องหากุญแจมาเปิดประตู แต่มันเป็นตรรกะโลกจริง ที่เราจะพังประตูเข้าไปด้วยการทุบ ยิง หรือว่าเผาประตูเลยก็ได้ เท่านั้นยังไม่พอ ฉากหลังของเกมนี้คือสวนสาธารณะ Central Park ที่เรามีอิสระจะไปสำรวจทางไหนก่อนก็ได้ หารถมาใช้ ถ้าไม่มีกุญแจจ้ำสายไฟสตาร์ทเครื่องยังได้ นี่คือเกม Survival Horror ที่คุณอยู่ในพื้นที่เปิดกว้าง การทำภารกิจการหาทรัพยากร อยู่ภายใต้บริบทของโลกจริง ถือเป็นการกลับมาอย่างสมศักดิ์ศรี ในฐานะคุณปู่ทวดของเกม Survival Horror แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่อย่างนั้น ความประทับใจแรกของผมพอใส่แผ่นเปิดเล่น นั่นคือเราจะต้องกดปุ่มเพื่อกระพริบตา กระพริบตา What the f คนเราต้องบังคับตัวเองให้กระพริบตาด้วยเหรอ ในช่วง 5 นาทีแรกคุณจะบังคับในมุม first person ที่ต้องกระพริบตาไปเรื่อย ไม่งั้นภาพจะมัว เราถูกจับมาโดยผู้ร้ายกลุ่มหนึ่งที่พอเช็คสายตาเราเสร็จ ก็สั่งให้พาเราเดินขึ้นดาดฟ้าเพื่อไปยิงทิ้ง เอาอะไรวะ แถมห้ามหันไปมองด้วยนะ ไม่งั้นโดนต่อย แต่ไม่นานไอ้เจ้ามือปืนที่อยู่ข้างหลังเราก็โดนอะไรบางอย่างลากเข้าไปกินทั้งตัว ตัวเอกเรามีอาการความจำเสื่อม แต่ในฐานะพระเอกเกม Alone in the Dark เราจะเป็นใครอื่นไม่ได้นอกจากเอ็ดเวิร์ด คานบี้ ตัวเอกจำตัวเองไม่ได้ แต่คนอื่นจะเรียกเขาด้วยชื่อนี้ และหลังจากนี้เราก็ไม่ต้องกระพริบตาแล้ว ก็โล่งอก ถ้าต้องทำงี้ทั้งเกมผมเฟี้ยงกล่องทิ้งตั้งแต่ 10 กว่าปีที่แล้ว เกมจะปล่อยให้เราเลือกเล่นได้ตามใจ จะเล่นแบบ third person หรือว่า first person แต่ด้วยความที่มุมกล้อง third person มันชวนปวดหัวมาก สลับไปมาอยู่นั่นแหละ อยู่ๆก็ตามหลัง อยู่ๆก็ล็อกตามฉาก ทางที่ดีที่สุดคือเล่นในมุม first person และในช่วงนี้เกมจะเริ่มสอนการเล่นแบบกฎโลกจริง นี่คือเกมที่จะเล่นกับฟิสิกส์ คุณต้องทำให้เชือกหลุดจากจุดที่คล้อง เพื่อปีนไปตามทาง คุณปีนผ่านรั้วที่มีไฟฟ้าไม่ได้ ต้องเอาตัวดันสายไฟให้มันไปพาดที่อื่น ทางมืดไม่มีไฟฉาย คุณต้องเอาเฟอร์นิเจอร์ไปจ่อไฟ เพื่อทำให้มันเป็นคบเพลิงเฉพาะกิจ ทุกอย่างดูมีเหตุผล แต่การบังคับทั้งแข็งทั้งอืด ต่อมาคุณจะเจอคนติดอยู่ในห้อง คุณต้องอ้อมไปอีกทาง แต่ไฟมันขวางทางอยู่ คุณต้องเอาถังดับเพลิงมาดับไฟ ก่อนที่จะใช้ถังดับเพลิงพังประตูจากอีกฝั่ง นอกจากจะเป็นการสอนวิธีแก้ปัญหา มันยังเป็นการบอกว่า action บางอย่างทำได้ในมุมเฉพาะ อย่างการจะพ่นไอดับเพลิง คุณทำได้เฉพาะในมุม first person ส่วนการหยิบของมาตีจะทำได้แค่ในมุม third person ในด้านไอเดียก็ไม่ได้แย่อะไร แต่ที่แย่คือการบังคับ ความรู้สึกในการเล่นมันเหมือนเราบังคับคนพิการ การจะทุบหรือจะฟาด เราต้องตั้งท่าก่อนด้วยการหันเมาส์ ถ้าตัวเอกถือของไปข้างตัวพอกดโจมตีมันจะเป็นการฟาด ถ้าคุณอยากจะพังประตู คุณต้องเลื่อนเมาส์ถอยหลัง ให้ตัวเอกถือแบบจับหัวถังไว้ พอกดโจมตีถึงจะเป็นการกระแทก และใช่ครับ นี่คือระบบต่อสู้ระยะประชิด แทนที่จะกดตีตีฟันฟันไม่ครับ เกมนี้คุณต้องตั้งท่าก่อน หยิบไม้ขึ้นมา แล้วจะสวิงทางไหน คุณต้องวาดเมาส์ให้เป็นท่านั้นก่อน คือไอเดียไม่แย่ แต่การควบคุมแย่มาก ยังไม่พอผมต้องลากศพปีศาจให้ไปโดนไฟ ถ้าไม่โดนไฟศัตรูในเกมนี้จะลุกได้เรื่อยๆ หลังจากนั้นเราก็ได้เจอกับนางเอกซาร่าฟลอราที่ติดอยู่ในลิฟต์ และใช่ครับ คุณต้องพังประตูลิฟต์โดยวิธีเดิม พอเข้าไปได้ลิฟต์ตกลงมาที่ชั้นใต้ดิน เราก็ได้เจอตำรวจดวงซวยถูกฆ่าต่อหน้า แต่ก็เป็นดวงดีของเราเพราะเราได้ปืนสักที ตรงจุดนี้เกมจะเริ่มสอนให้เราตั้งปุ่มลัด อยากถืออะไรในมือเร็วๆ ไม่ต้องเปิดเสื้อหยิบของอย่างเดียว ตั้งชุด favorite แล้วเลือกเอาได้เลย พอสู้ไปถึงลานจอดรถ ผมก็เอาถังดับเพลิงฉีดหน้านางเอกทีหนึ่งเพราะรำคาญนางเหลือเกิน และเราก็ได้ไปเจอกับทีโอไฟแพดดิงตันชายแก่ที่ถูกจับมาพร้อมกับเราตอนแรก เขาบอกว่าเขารู้จักพระเอกนานแล้ว เอ็ดเวิร์ดจำเขาไม่ได้ เพราะพิธีกรรมในการพาเขากลับมาจากมิติอื่นทำให้ความทรงจำของเอ็ดเวิร์ดถูกทำลาย และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้เป็นผลมาจากศิลาอาถรรพ์ที่แพดดิงตันพกติดตัว คราวลี่ตัวร้ายที่จับพวกเขามา บังคับให้ทีโอไฟปลดปล่อยอะไรบางอย่างจากศิลา เกิดเป็นเหตุการณ์ปีศาจบุกนิวยอร์ก และหน้าที่ของเราตอนนี้ก็คือการไปให้ถึงสวนสาธารณะเซ็นทรัลพาร์คด้วยฉากขับรถหนีตายสุดยิ่งใหญ่ ตามมาตรฐานเกม B ลบจากปี 2008 อยากจะบอกว่านี่คือฉาก slow motion กลางอากาศที่มันกำที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็น ทั้งระบบการนำเสนอการเล่าเรื่อง acting ตัวละคร ทุกอย่างมันตะกุกตะกักสับสนวุ่นวาย แม้แต่ตอนปี 2008 มันก็ยังดูไม่น่าเล่น และผมก็แอบเสียดายเหลือเกินที่คุณลุงเจมส์แมคแคฟรีนักแสดงผู้ให้เสียงแม็กซ์เพนที่สุดแสนจะเป็นเอกลักษณ์ ก็มารับบทเป็นเอ็ดเวิร์ดคาร์นบี้ในเกมนี้ แต่บทที่ลุงแกได้แย่มากเลยให้ตายเถอะ แต่ด้วยความที่มันเป็นเกมขายไอเดีย มันก็มีเป็นบางจังหวะที่ผมรู้สึกว่า เออ ไอเดียใช้ได้เว้ย สิ่งที่ผมชอบตั้งแต่เริ่มเล่นเลย นั่นคือการเติมพลังชีวิต มันอาจจะไม่สะดวกไม่ได้กดง่ายแล้วก็กดเร็วเหมือนกับเกมทั่วไป แต่มันแอบทำให้เราอิน เกมนี้ไม่มีหลอดพลังชีวิต แต่เราจะเห็นแผลตามตัวพระเอก ยิ่งแผลเยอะแปลว่าพลังชีวิตยิ่งน้อย การรักษาคือการใช้สเปรย์พยาบาลฉีดให้แผลแห้ง คือไม่ได้รักษาแบบรวดเร็วทันใจแถมแมนสุดๆ เหมือนใน Far Cry 2 แต่มันเข้ากับบริบทของการเอาตัวรอดในเมือง และในจังหวะที่เรารถคว่ำเข้ามาในเซ็นทรัลพาร์ค พระเอกของเราเจ็บหนักเลือดไหลไม่หยุด นี่คือจุดที่เกมจะสอนว่าถ้าเราเจ็บหนักจนเลือดไหล เราจะมีเวลา 7 นาทีก่อนที่จะตาย สเปรย์พยาบาลช่วยไม่ได้ทำได้แค่ให้เลือดหยุดไหลชั่วคราว และไม่พอเลือดที่ไหลจะดึงความสนใจศัตรู สิ่งเดียวที่จะช่วยก็คือผ้าพันแผล ผ้าธรรมดาใช้ไม่ได้ต้องเป็นผ้าพันแผลเท่านั้นทำให้เราต้องเริ่มเผื่อช่องเก็บของ จะพกไปด้วยไหมเผื่อจังหวะที่เราเลือดไหล แต่อย่าลืมว่ากระสุน แบตไฟฉาย ไฟแช็ก แท่งเรืองแสง ต้องใช้ที่เก็บเหมือนกัน มันเป็นเกมที่พยายามทำให้เราอินกับการเอาตัวรอด ให้สิ่งที่เราเห็นในเกม Resident Evil ภาคเก่าๆมันมีความหมาย นี่ไงสเปรย์พยาบาลเวลาใช้ทำอย่างเงี้ยแหละ ช่องเก็บของที่ Resident Evil ทำเป็นเมนูสมมุติ Alone in the Dark ทำให้มันเป็นช่องเก็บของแบบเรียลไทม์เป็นช่องใส่ของในเสื้อแจ็คเก็ต อะไรพกตรงไหนเห็นจริง ๆ และผมชอบการที่ว่าทรัพยากรชิ้นหนึ่งไม่ได้ใช้แค่เรื่องเดียว อย่างสเปรย์พยาบาลไม่ได้ใช้เติมพลังอย่างเดียว ในจังหวะที่คุณไม่มีอะไรให้จุดไฟ เอาสเปรย์พยาบาลมาคู่ไฟแช็กกลายเป็นปืนไฟเฉพาะกิจ หรือปาไปกลางอากาศแล้วยิงเป็นระเบิด ผ้าพันแผลไม่ได้ใช้ห้ามเลือดอย่างเดียว เทน้ำมันใส่ขวด แล้วเอาผ้าพันแผลยัดที่ปากขวด กลายเป็นโมโลทอฟค็อกเทล น้ำมันที่เราใช้เป็นระเบิด จะใช้เป็นการเทลงพื้นลากยาวเป็นทาง แล้วจุดไฟให้มันไหม้ไปตามทางที่เราราดก็ได้ คือการแก้ปัญหาอยู่ที่การบริหารและความสร้างสรรค์ เราจะยอมเสียของเติมพลังไหมเพื่อไปใช้ในการผ่านฉากหรือว่าการต่อสู้ กำแพงไม้ขวางอยู่จะทุบให้หัก เผาให้วอด หรือระเบิดเลยก็ได้ เราจะผ่านอุปสรรคยังไงถ้าแสงไฟมีจำกัด อย่างในบางจังหวะคุณต้องผ่านอุโมงค์หรือว่าที่มืดๆที่มันมีคลื่นน้ำปีศาจ คุณห้ามโดนเด็ดขาด ถ้าโดนตายทันที คุณต้องไล่มาด้วยแสงถึงจะผ่านไปได้ ไฟจากไฟฉายของเราก็พอใช้ได้ แต่มันใช้ได้แค่ข้างหน้า ตรงช่วงเท้าเราต้องมีแสงด้วย ไม่งั้นตาย วิธีที่ผมชอบที่สุดคือการเอาเทปมาพันแท่งเรืองแสง แล้วปาไปแปะตามทาง จะได้กำหนดง่ายๆว่ามันจะสว่างตรงไหน ไม่ได้แบบกลิ้งไปกลิ้งมา แต่การทำอย่างนี้ผมก็ต้องเผื่อช่องเก็บของให้กับเทปกาว และก็แท่งเรืองแสง ถ้าคุณมาถึงตรงนี้โดยไม่มีแท่งเรืองแสงกับเทปกาว คุณก็ยังผ่านได้ แค่คุณต้องลองหาวิธี และการกระพริบตาที่ไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไรตอนเริ่มเกม ช่วงกลางเกมผมก็ได้เข้าใจว่ามันคือ Eagle Eye ของพระเอก เพราะในจังหวะที่เราหลับตา เราจะเห็นจุดอ่อนศัตรู เห็นตำแหน่งของศัตรูที่เป็นเหมือนการสแกนหา แถมในจังหวะที่เราถูกพ่นพิษใส่หน้า การกระพริบตารัวๆมันก็คือการล้างพิษออกจากหน้าพระเอก จริงๆมันควรจะเอาผ้าเช็ดออกนะ แต่ไม่เป็นไร ถ้ามัน work ก็โอเค นี่แหละคือประสบการณ์ที่ควรจะเป็นของเกม Survival Horror คุณมีทางเลือกจำกัด แต่คุณก็สามารถเอาตัวรอดด้วยความสร้างสรรค์ ยิ่งในเกมนี้ที่เขาพยายามทำให้การแก้ปัญหาเป็นอะไรที่แบบไม่ตายตัว ให้เราแก้ปัญหาด้วยกฎโลกจริง มันควรจะเป็นเกมที่ดีมากเลย แต่ส่วนดีทั้งหมดก็อยู่แค่นี้แหละครับ เพราะมันก็ติดปัญหาเดิม นั่นคือไอเดียดี แต่ทำจริงอ่ะไม่ work หลายอย่างที่เขาทำออกมาในการเล่นจริง มันกลายเป็นไม่มีประโยชน์ หรือไม่ก็ลำบากจนไม่น่าเล่น ใครได้ลองเล่นผมเชื่อเลยว่าวินาทีแรกที่คุณจับ คุณจะรู้สึกว่ามันไม่น่าเล่นเลย น้ำหนักการควบคุม อืดอาด ยืดยาด เมาส์หันติดติดมุมกล้องสับสน ผมรู้สึกว่ามันเป็นผลจากการที่เขาพยายามรวมหลายระบบ มันต้องเล่นได้แบบ third person ต้องเล่นได้แบบ first person คุณสามารถจับสิ่งของลากไปตามฉาก คุณสามารถปีนป่ายแบบเกม Uncharted พอต้องทำทุกอย่างได้กลายเป็นไม่มีอะไรดีสักอย่าง การสู้ประชิดที่ผมบ่นไปแล้ว สาเหตุที่มันเป็นแบบนั้น เพราะเขาพยายามรวมทั้งการต่อสู้กับการแก้ปัญหาให้มันเป็นระบบเดียวกัน อย่างในฉากหนึ่งสายไฟมันรั่วจุ่มน้ำอยู่ เราต้องหาอะไรมาเขี่ยสายไฟให้มันไปพาดที่อื่น เราเลยต้องควบคุมแบบนี้เพื่อจะได้เขี่ยสิ่งของตามฉาก ในขณะเดียวกันมันก็ต้องใช้ได้ในการต่อสู้ สุดท้ายระบบก็เลยออกมาแบบไม่โอเคทั้งสองทาง แถมระบบฟิสิกส์เบาโหวง สายไฟโดนเขี่ยนิดหน่อย ปลิวกลับไปที่เดิม ขึ้นมาขึ้นขึ้นมาสิวะพาดท่อสักทีสิวะอย่าร่วงนะว้าย ด้วยความที่เกมมันเป็นแบบนี้ ผมเลยทิ้งระบบใช้ไม้ไปเลย ถึงแม้ว่าการใช้คบไฟตีศัตรูมันจะได้ผลมาก แต่กว่าจะหยิบไม้เอาไปจ่อไฟให้ติด แล้วเอามาฟาดด้วยระบบที่มันลำบากเหลือเกิน ผมเลยช่างเลย เพราะมันมีวิธีหนึ่งที่ดีกว่าเยอะ และผมจำได้ตั้งแต่ 10 กว่าปีก่อน คือในเกมนี้เราสามารถทำกระสุนไฟ เอาน้ำมันมาเทใส่กระสุนแล้วไปยิงศัตรู คือขนาด 10 กว่าปีที่แล้ว ผมยังรู้เลยว่าในโลกจริงทำอย่างนี้ตายแน่นอน แต่เกมนี้บอกทำได้งั้นก็โอเค ไม่เถียง ศัตรูในเกมนี้จะมีจุดอ่อนเป็นเส้นตามตัว ถ้าเรายิงกระสุนไฟหรือทำให้ตรงจุดนั้น แตะโดนไฟนิดเดียวศัตรูจะตายทันที ดังนั้นลูกเล่นที่ว่ามาทั้งการใช้คบไฟ การจุดไฟราด ใช้สเปรย์พยาบาลเป็นปืนไฟ ไม่มีอะไรคุ้มกว่าการใช้กระสุนไฟ ง่ายกว่าเยอะเลย โป้งๆ จบ ของที่พกก็พกแค่น้ำมันกับกระสุน แค่นี้ชนะทั้งเกม นั่นแปลว่าทุกทางเลือกที่ผู้พัฒนาอุตส่าห์สร้างมาไร้ประโยชน์ทันที การแก้ปัญหาการผ่านอุปสรรค หลายจุดมันก็ไม่ได้อิสระขนาดนั้น ส่วนใหญ่มันจะให้เราทำตามรูปแบบที่วางไว้แล้ว จะทำลายต้นไม้ปีศาจที่อยู่หลังรั้ว ทางเดียวก็คือแปะระเบิดไฟไปกับรางเหล็ก อีกจุดหนึ่งก็ต้องแปะไปกับศัตรูตัวเล็กที่มันไต่บนเชือก ไม่มีทางอื่นต้องทำแบบนี้เท่านั้นทำให้แนวคิดที่แบบ real world rules ไร้ความหมายไปเลย จะทำอะไรสร้างสรรค์ได้ยังไง ในเมื่อมันมีทางผ่านแค่ทางเดียว ดีไซน์ฉาก ดีไซน์ mission ที่เหมือนจะเปิดกว้าง แต่มันก็เปิดกว้างแค่บางจังหวะ ช่วงที่เราสำรวจได้จริง ๆ คือช่วงก่อนจบเกม เอาเวรกรรม แล้วพลังตาทิพย์ที่เราปลดมาจนเต็มก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อยู่ดี นี่ยังไม่ต้องพูดถึงเนื้อเรื่องที่ไม่มีความน่าสนใจเลย อุตส่าห์เฉลยช่วงต้นเกมว่าแท้จริงแล้วนี่คือ Alone in the Dark 4 เอ็ดเวิร์ดคานบี้คนนี้คือคนเดียวกันจากในไตรภาคต้นฉบับ เขามีอายุเป็นร้อยปีได้ยังไง แต่พอเฉลยก็ไม่เห็นจะมีอะไรว้าวเลย แถมบทตัวละครทุกตัวประหลาดไปหมด อยู่ๆนางเอกเป็นแฟนกับพระเอกอย่างไม่มีเหตุผล ตัวร้ายไม่มีความน่าเกรงขาม ความลึกลับไม่มีความน่าสนใจ ฉากจบก็จบแบบห้วนๆ อารมณ์เหมือนคนทำไม่อยากทำต่อแล้ว จบเลย ซ้ำเติมความรู้สึกคนเล่นที่รู้สึกเหมือนกันว่า เออ กูก็ไม่อยากเล่นแล้วเหมือนกัน ทั้งที่มันน่าจะเป็นการ comeback ที่สุดยอด กลับกลายเป็นเกมสุดอัปยศของปี 2008 อย่างที่บอกครับหลายเกมในปี 2008 เล่นตอนนี้ก็ยังสนุก ยกเว้นเกมนี้จริงๆ ที่แบบไม่ไหวจะเคลียร์ แต่เล่นไปผมก็พอจะรู้เลยว่าเขาได้ไอเดียอะไรบ้างในการทำเกมนี้ ในช่วงต้น 2000 จนถึงปลาย 2000 หลายเกมมี Half-Life 2 เป็นต้นแบบ การให้ผู้เล่นแก้ปัญหาด้วยระบบฟิสิกส์แบบไม่มีการไกด์ให้ความเชื่อมั่นกับสัญชาตญาณของผู้เล่น นั่นคือความล้ำที่หลายเกมพยายามทำตาม บางเกมก็ทำได้จริงๆ อย่าง Dead Space อย่างนี้ ที่ผู้เล่นสามารถคว้าถังระเบิดอัดใส่ศัตรู ใช้พลัง Stasis ชะลอศัตรูไว้แล้วจัดการด้วยวิธีอื่น หรือว่าผลักศัตรูเข้าไปโดนอันตรายโดยที่เราไม่ต้องฆ่ามันเอง มันเป็นการแก้ปัญหาที่เกิดจากการเชื่อมั่นในสัญชาตญาณผู้เล่น โดยที่มีระบบเกมคอยรองรับ Alone in the Dark พยายามจะทำบ้าง แต่อยู่ในบริบทของโลกยุคปัจจุบัน ไม่มี Gravity Gun ไม่มีถุงมือ Kinesis มีแค่ 2 มือและกฎโลกจริง ผมยอมรับว่าไอเดียแบบ Real World Rules และการทำให้เกมเป็น Survival Horror แบบเปิดกว้างสำหรับปี 2008 มันคือไอเดียที่ใหม่และน่าสนใจมาก แต่ในการทำจริงมันต้องใช้ทุนสร้างใช้การขัดเกลาเยอะมาก ผู้เล่นจะมี limit มีขอบเขตขนาดไหน เขาต้องสร้างปัจจัยให้รัดกุม โดยที่ยังมีเสน่ห์ของความอิสระ ประสบการณ์แบบอิสระปลอมๆที่เราได้จากเกมนี้ เป็นเครื่องยืนยันแล้วว่าเขายังขัดเกลาไม่ดีพอ การที่เกมมันบังคับไม่สะดวกเลย ทุกอย่างติดขัดเก้ๆกังๆไปหมด เพราะการพยายามทำหลายอย่าง ใส่หลายระบบในเกมเดียว ที่เราก็เห็นกันมาหลายรอบแล้วว่าการทำหลายอย่างมากไป มันก็มักจะเป็นแบบนี้ คือผมยอมรับในความตั้งใจของพวกเขา แต่ด้วยความที่เป้าหมายของพวกเขามันสูงไปมาก สุดท้ายก็เลยได้แค่นี้ และถ้าพูดตามตรงเกม Survival Horror สมัยนี้ยังไม่ทำอะไรแบบนี้เลย Resident Evil Village ทำให้เราต้องเลือกว่าจะใช้ทรัพยากรในการทำกระสุนหรือว่าทำยา ไม่เคยเอาแอลกอฮอล์ไปใช้สู้กับซอมบี้ The Evil Within 2 เป็น Survival Horror แบบโลกเปิด แต่พื้นที่ก็ไม่ได้ใหญ่มาก จุดสำรวจจุด mission เสริมก็เป็นดีไซน์แบบตายตัว ไม่ได้ใหญ่จนขับรถได้ หรือว่ามีวิธีแก้ปัญหาหลายแบบ อาจจะไม่ใช่ว่าพวกเขาทำไม่ได้ แต่เลือกที่จะไม่ทำ แต่ก็ต้องยอมรับในความพยายามของทีม Eden Games ที่พยายามทำให้ Alone in the Dark ออกมาเป็นแบบนั้น ด้วยเทคโนโลยีและทุนสร้างจากช่วงปี 2008 ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับ มันก็ยังเป็นเกมยอดแย่จากปีที่ยอดเยี่ยม ที่พาให้ผมสงสัยเหลือเกินว่าทำไมชื่อ Alone in the Dark มันมีแต่พังแล้วพังอีก ออกมากี่เกมก็ร่วง ณ เวลาที่ผมพูดอยู่ตอนนี้ ผมได้เล่นภาครีเมคไปชั่วโมงเดียว ยังหาจังหวะเล่นต่อไม่ได้ และยังไม่ทันจะเล่นจบเลย ทีมสร้างเกมนี้โดนปิดไปก่อนแล้ว มันอะไรนักหนานะกับเกมนี้ แต่โดยรวมที่ผมเล่นไปชั่วโมงหนึ่งก็ถือว่าชอบนะ แต่ว่ายังตัดสินอะไรไม่ได้ เอาไว้ผมเล่นจบจะมาเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกัน ส่วนภาค 2008 อันนี้ ถ้าไม่อยากปวดหัวอย่าไปลองเลยครับ
Son of a bitch.
Edward, it wasn't safe there. Ah! What is that?
It's a dead issue.